เปิดราคางัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องครับ แม่สูง122บวกลบครับลูกไว้2-3 เดือนครับโคมนี่เปิดถึกๆ 12,900 ครับพี่น้อง 12,900 นะครับส่งฟรีให้50 กิโลพ่อพี่น้องราคามันถือแห้งนะครับแม่สูง122บวกลบครับลูกไว้2-3 เดือน ลูกนี่กินยาเดี๋ยวโอ้พี่น้องมึงท้อง ประกันกินเก่งให้นะครับกินเก่งสุดๆพี่น้องเอ้ยเล่มเพิ่นเล่มเก่งนะครับเล่มเก่งพี่จ่าปล่อยเพิ่นกินแล้วพี่น้องผมได้ปลายาลุยแม่เพิ่นก็กินเก่งครับสวมเต็มละพี่น้องแม่เพิ่นเป็นสัตว์มือนี่ครับแต่ว่าไม่ได้ผสมแล้วพี่น้องมืออื่นผสมเอานะครับนี่ลูกสาว ลูกสาวนะพี่น้อง 12,900 นะครับส่งฟรีให้50 โลเด้อพี่น้องไม่ได้เปิดใบแพงนะครับ นี่ทกถอนประกันให้15 มือครับ ผู้ใด หญ้าขึ้นเขียวๆมีเงินบ่ไหล อยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงซื้อง้อตัวเดียวกับยามันห้องนี่ครับไปเป็นหมู่กันเอาไปเลี้ยงเล่น 12,900 ลูกตัวแม่นี่ครับลูกสาวเพิ่นยังกินนมอยู่นะครับพี่น้องนี่ครับแม่เพิ่นเป็นสัตว์มือนี่แหละ คิดว่าเป็นสัตว์อยู่พี่น้องเมือกใสๆออก นะครับพ่วงหางดำ ผสมมาท่านมืออื่นกะรอบต่อไปอีก20 มือ ลูกเพิ่นยังหน่อยอยู่นะครับจะเบิ่งสม รอบต่อไปเอา อาหารมาลูกมานะครับแม่เพิ่นครับเป็นงัวลูกสองครับจมูกดำบสิกบแวงคลิปหูดำโอ้ยมาเมือดแถบบักลาเอ้ย มาเมือดแถละ หูได้ครับหูทั้งแม่หูทั้งลูกเด้องัวไทย นะครับหันมาลูกนะหันมา ให้เบิ่งนะอ่ะหน้าตาเพิ่นคลิปหูดำนะครับจมูกดำนะครับงัวจับได้บายได้ครับเชื่อง เชื่อง อันนี้ก็ห้อยถลอกห้อยยังเพิ่นแห้งนะครับพี่น้องไม่ได้เขาเลิกเขายัง นี่อีหลาหน่อยพี่น้องผมประกันกินเก่งให้เด้องัวตุยเลย เล่มนี่อุ้ยนะนมสีเต่าครับเล่มดีดีพี่น้องทอง กินยาดีแห้ง ยาหวายนี่พี่น้องเพิ่นย่างกินนี่ผมปล่อยไปเลยอิสระเลย นะครับอิสระเลยอีมแองป่อง นี่ เอาให้เล็กหน่อยเลี้ยงเล่น <laughs> หัวเป็นเอาอีหลาน้อย โอ้ยเนาะ ไปกับที่3 เดือนนี่แล้วพี่น้อง เป็นยังไงอิ่มบ่ลูกอ่ะนอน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  อ่ะนอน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  หู หูแห้ง อ่ะนอนนอนตักอ่ะนอนตักพี่จ่าเด้อ นอนตักพี่จ่า นี่แม่เพิ่นครับพี่น้องบ่ห่วงลูกนะครับหูเด้อ เอาถึกๆ 12,900นะครับ เครื่องดำแม่เป็นสัตว์มือนี่ครับรอบนี้บ่ต้องสมรอบต่อไปยังสมเอา นะครับพ่วงหางดำนุ่มสีเต่าครับลูกเพิ่นกะจิ้มดำ พ่วงหางดำครับงัวไทยเอาไปเลี้ยงเล่นนะครับ นี่เอาฟังนี่ครับบ่มีแต้มมีหยังนะครับพี่น้อง อ่ะนี่ครับเอาเบียงมาดูเบียงไปเบียงไปแล้ว เบียงจังหน่อยให้เบิ่งนะให้เบิ่งจังหน่อยอ่ะ นี่ครับ พิกัดอยู่บ้านสกรณ์นิคมครับ ตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ ทกถอนประกันให้ครับ แม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ หลายท่านว่า โอ้ อยากได้งัวหมื่นหน่อยๆนะครับ เอาไปเลี้ยงเล่น เห็นหญ้าเขียว เอาไปเลี้ยงให้เด็กน้อยเล็กๆเลี้ยง จูงเลี้ยงเล่นนะครับ นี่สองตัวจังหน่อยลูกก็ใหญ่แม่ก็สมนะครับพี่น้อง เอา ราคานี่ครับ งัวสองตัวสองชีวิตนะครับ จังหน่อยก็ว่าเต็มคอกได้ จะประมาทได้นี่ ปีหน้าเพิ่นก็สม อันนี้เด้อพี่น้อง มันเข้าเล็บ <laughs> อีหลาหน่อย อีหลาหน่อย เบิ่ง โชว์ความงามดู มันเป็นตาฮักแท้นะ มาตันจุลูแท้ตัวนี้ 3 เดือนประมาณนี้ ขวัญจับดี จับจมูกนะครับ กินหญ้าดีดี มันเล็มดีพี่น้อง มันเล็มดีทั้งแม่ทั้งลูก เอานะครับ สนใจกะโทรมานะครับ นี่เบอร์ไลน์เบอร์โทรเลยครับพี่น้อง อาจจะมืดแน่นะครับ อันนั้นเอียงเอิ้น ขี้ตมมันเข้าเล็บเพิ่น แม่ลูกลูกตัวแม่ เดี๋ยวนะครับ พี่จ่าสิให้เพิ่นย่างโชว์จังหน่อย มา ผู้ใดมามัดดีแท้บัดนี้ มาหูซะอีหละ เอาไปเลี้ยงเล่นพี่น้อง ราคาส่ำนี้ จูงเลี้ยงเล่นนะครับ บ่อายผู้ใด ราคานี่ของแท้ ตายางลูก นี่ครับ คลิปนี้ครับ พี่จ่าปทุมราชครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เอาหลานน้อย ไปกินหญ้าไสบัดเฮา